ดูดวงชาวราศีพฤษภนะครับเลิกคุยทั้งอำเภอพ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายน นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งที่ดีก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ นะหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญนะครับ ปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะครับซ้ายมือท่านจะจับมือที่เข่าขวามือท่านจะเป็นสมาธินะ นะผมปราบปราบมารครับผมก็เหมือนกับ สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลโดนขับไล่นะครับผมด้วยปางปราบมาร เราเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมนะครับผมแล้วเวลาท่านดูดวงกับหมอดูหมอดูก็จะบอกว่าให้ท่านไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองห้านิ้ว นะครับผมพระไตรจีวรสังฆทานเพื่ออะไรครับเพื่อแก้กรรมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับกรรมจริงๆแก้ไม่ได้แต่เราหนีได้ก็คือต่อรองทำบุญนั่นเอง นะผมเพราะฉะนั้นถ้ามีใครบางคนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ท่านชาติที่แล้วอ่ะนะผม นะผมแล้วท่านแค้นมากเขาก็ตามท่านก็ตามล้างตามหาแต่ว่าอยู่ดีๆเขาเอาเงินมาให้ท่าน เอาไว้สิบล้านมันจบกัน นะผมท่านจะคิดว่ายังไงท่านก็จะบอกว่าโอ้ ชาติที่แล้วมันผ่านพ้นไปแล้วเอาเงินไปไม่อยากเห็นหน้ามันหรอกไอ้คนคนนี้ผมก็หนีไปเลยรับรับเงินไปบุญเปรียบเสมือนเงินนะผมพอเราต่อรองกับมันนะครับต่อรองสิ่งเหล่านั้นเขาก็ไปนะผมเขาไม่อยากเห็นหน้าท่านหรอกนะผมเพราะชาติที่แล้วก็คือชาติที่แล้ว นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านนะครับก็พบเหรียญปางสะดุ้งมารปางปราบมารพบติดตัวไว้นะครับนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะผมส่งฟรีทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า นะเป็นเหรียญเก่านะนะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้กรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลยสำหรับคนไม่ดี นะครับผมในเลิกคุยทั้งอำเภอมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเพราะว่าท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาที่ดีแต่ปัญหาต่างๆที่ใครบางคนเนี่ยเข้ามาชิงไหวชิงพริบเข้ามากลั่นแกล้งดูถูกเหยียดหยามท่านทำจนทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะไม่คุยกับใครทั้งสิ้นแต่ย้ำนะครับเลิกคุยนี่คือเลิกคุยกับคนไม่ดีนะ คนไม่ดีทั้งอำเภอไม่คุยแล้วคุยเฉพาะกับคนดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพนุบายจะตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวด้วยบุญกุศลวาสนา ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่าเจ็บซ้ำสองเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์การที่ท่านการที่ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันคนอายุน้อยกว่าปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบนะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายคุณถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกว่าอะไรครับผมอารมณ์หญิงหญิงอารมณ์ชายไม่เหมือนกันนะครับผมผู้ชายกว่าจะผมจะกว่าจะมีเรื่องก็ต้องคิดแล้วคิดอีก นะผมไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงพัฒนาคิดอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ถ้าเป็นอารมณ์หญิงนะถือดาบตั้งขึ้นเปรียบเสมือนพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมอซันก็เห็นทั้งชายทั้งหญิงนะ ของขึ้นง่ายขึ้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านนะครับผมถ้าเป็นตามไพ่เนี่ยต้องทำนายแบบโบราณก่อน หญิงอารมณ์ขึ้นยากชายอารมณ์ขึ้นง่ายไอชายอารมณ์ขึ้นยากหญิงอารมณ์ขึ้นง่ายนะปี๊ดขึ้นมาก็จัดการนะเพราะฉะนั้นอารมณ์หญิงถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงความกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดและจะตกตำแหน่งสิ่งที่ดี นะผมโชคชะตาคุณนะผมเป็นยังไงได้เจอคนเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องนะครับเจอกันเต็มไปหมดนะนะผมนะผมคุณจะได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันก็แปลว่าดวงชะตาเนี่ยมันตกตำแหน่งที่ดีนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องหมุนเวียนไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ปีนี้ตกตำแหน่งคอขาดปีหน้าตกตำแหน่งชง วนอยู่ตรงนี้ชงทั้งปีทั้งชาติ <laughs> บางคน ชงทั้งปีทั้งชาติไม่ใช่ สิบปีครั้งหนึ่งมันจะชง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 ไปเรื่อยๆ นะแล้วก็เปลี่ยนนะผมย้ายปีต่อไปท่านก็สบายแล้วนะสบายมันก็ไม่ไม่ชงไม่ชงก็เหมือนกัน ครับถ้าเป็นหมอดูดวงดาวก็จะบอกหมุนเวียนดวงดาวมันได้หมุนโคจรออกไปแล้วดาวราหูมันออกไปแล้วนะผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะผมถ้าท่านดูดวงกับหมอไพ่หมอไพ่ก็บอกว่าตกตำแหน่งไม่ดีนะเวลานี้มันกำลังจะหมุนเวียนนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านนะครับก็ตกตำแหน่งการหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปแต่หมอซันขอทำนายว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคไม่นานไม่ช้านี้หรอก นะผมเหรียญใหญ่ Eight of มัน Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงนี้จะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาต้องอยู่ให้เป็นท่านเจอปัญหาต่างๆลุมเล้าท่านก็ต้องแก้ไขให้เป็นนะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเป็นหมอดูหมอดูจะแก้ไขด้วยแล้ววัตถุมงคลนะผมท่านจะให้หมอดูแก้ไขด้วยสิ่งใดล่ะท่านก็ลองคิดดูนะ อาจารย์อะไรก็แก้ด้วยวัตถุมงคลนะผมถ้าดวงชะตาไม่มีเมตตามหานิยมอาจารย์ก็หาเมตตามหานิยมมาให้ผมมาให้หนูเมื่อดวงดวงชะตาหนูติดกรรมอาจารย์ก็เอาปางสะดุ้งมารมาให้หนู นะผมแล้วท่านจะให้หมอซันแก้วิธีไหน ครับเสกเองไหมอะ หรือว่าจะให้หมอซันเชิดสิงโตให้ท่านดูตุ้งแช่ ตุ้งแช่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหมอซันก็ต้องพึ่งพระพุทธเนี่ยเหรียญพระพุทธเนี่ยเป็นความนะผมเป็นที่พึ่งของเรานะผมเป็นพุทธคุณที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาบอกปางปราบมารนะผมเราก็ใช้ปางปราบมารเพื่อแก้ไข ครับในดวงชะตาแล้วดวงชะตาโดนคุณไสยมนต์ดำหมอซันก็จะบอกว่าใช้ปางนาคปกเพราะองค์พญานาคเนี่ยคุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาพระพุทธองค์มาแล้ว ผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีพญานาคอยู่ในเหรียญเขาเรียกปางนาคปกถ้าเราบอกว่าอยากจะได้ปางที่ร่ำรวยอาจารย์ก็ต้องปางประทานพร ครับผมประทานพรประทานโชคนะครับผมและจะจะลังร่ำรวยทั้งปราบมารอาจารย์ก็ประทานพรและก็ปราบมารด้วยมันก็มีนะบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นโชคชะตาท่านเราตกตำแหน่งอย่างนี้หมอท่านก็จะบอกว่าอ้าวเอาปาเอาปางสะดุ้งมารไปเพื่อแก้สิ่งเหล่านี้มันได้ออกไปก็เหมือนกับเป็นหมอก็แจกยาประมาณนี้ท่านทำไปหาหมอโรงพยาบาลอ่าไม่สบายใช่ไหมเอาไปกินยานี้แล้วเป็นหวัดใช่ไหมไปกินยานี้แต่ถ้าท่านมาหาหมอดู หมอดูก็บอกอ้าวไม่สบายเหรอเอานี่ไปแก้กรรม เอาบอกอ้าวนะครับผมขาดโชคลาภเหรอเอาเมตตามหานิยมผู้ใหญ่จะได้รักเมตตามหานิยม ผมก็เหมือนกันเหมือนกับเป็นสะพานคอยแจกให้ท่าน <laughs> นะผมแจกให้ท่านเอาตัวนี้ไปสิผมแต่ท่านจะกินหรือไม่กินก็ไปซื้อเองก็ได้ นะก็ไปซื้อนอกโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นในโชคชะตานะบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ยังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมันพร้อมที่จะเปิดพร้อมที่จะไฟดวงชะตาที่จะดีนะครับผมจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะถ้าท่านเศร้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกกำแย่อันนั้นไม่ดวงดวงไม่ดีนะท่านจะบอกว่าข้าพเจ้าดวงไม่ดีไอ้ข้าพเจ้าตกตำแหน่งดวงดีผมดูจากอารมณ์ตัวเองครับ ครับหมอดูก็ดูแบบนี้เหมือนกันไม่เชื่อไปถามสิงแสก็ได้ สิงแสก็ดูนี่ดื้อดูอีดูลักษณะหน้าอีนะ ลักษณะตาหมองคล้ำลักษณะโค้งเขามองหน้าอีนะลักษณะแบบเนี้ยนะมีเคราะห์กรรม ครับผมเขาจะดูลักษณะเป็นเบญจลักษณ์บนใบหน้าถ้าเป็นอาจารย์สิงแสหน้าตาหมองคล้ำมีผีเกาะอยู่ นะผม <laughs> นี่คือสิ่งเหล่านี้จริงๆนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมอไพ่หมอไพ่มันก็บอกเหมือนกัน ลักษณะดวงชะตาเจอปัญหาก็มารุมเร้า นะมีสิ่งต่างๆเข้ามาก็ต้องแก้ไข เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นอัศวินขี่ม้าถือดาบก็ต้องปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นแล้วดวงชะตาจะได้เปิดนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสวัสดีครับ